สวัสดีค่ะ พบกับอาคิ คลินิกนะคะ วันนี้วันนี้ก็เป็น LIVE สดค่ะ คนเดิมค่ะหมอจ๋า วันนี้เราอยู่กับเคสพิเศษเคสหนึ่งนะคะ ที่เป็นเคสที่ได้รับรางวัลในแคมเปญสวยใสไม่ง้อฟิลเตอร์ของเราค่ะ วันนี้ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ ในการจะมาฉีดให้ทุกคนดู แล้วก็จะมีผลลัพธ์ติดตามมาแสดงให้ทุกคนดูในอีกช่วง ช่วงถัดไปเหมือนกัน ว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมันว้าวขนาดไหนนะคะ ประเด็นวันนี้เนี่ยก็คือการฉีด Meso fat ค่ะ Meso fat ก็คือเป็นเทรนด์ที่มีมานานมากแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ทำไมถึงนิยมมานานขนาดนั้นก็เพราะว่ามัน work จริงๆนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคำว่า Meso fat ที่หลายๆคนคุ้นหูกันเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ชื่อวิธีการทำอะค่ะ Meso fat คือการฉีดสลายไขมันที่อยู่ในชั้นผิวหนังของเรา การฉีดสลายไขมันในชั้นผิวหนังของเราก็เลยสามารถทำได้ทั่วทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือว่า body หรือลำตัวนะคะ อย่างเช่น วันนี้ที่เราจะมาโชว์กันเนี่ยก็คือเป็นการฉีด Meso fat ลดแก้ม ลดเหนียงนะคะ ก็ช่วยให้หน้าเรียว หน้าวี แล้วก็กรอบหน้ากรอบขากรรไกรค่ะ มีความคมชัดขึ้น ลดเหนียงนะคะ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่สาวๆ หรือว่าทุกคนเนี่ยต้องการกันอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าเรียว ทีนี้ หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่า Meso fat เนี่ยมันมันคือการฉีดสลายไขมันแล้วแต่ละที่แต่ละคลินิกเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง อย่างที่หมอจ๋าบอกค่ะว่าการฉีด Meso fat สลายไขมันเนี่ยมันเป็นเพียงชื่อเรียกเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าการการที่เราฉีดนะคะ เราใช้ตัวยา เราใช้ปริมาณยา แตกต่างกันนะคะ ที่เราค่ะจะเหมือนเดิมเน้นความเป็นแบบออร์แกนิก เน้นความเป็นธรรมชาติค่ะ Meso fat ของเราเนี่ยก็เลยเป็นสารสกัดจากพืชล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีตัว chemical ตัวเคมีทำให้เวลาฉีดไปอะค่ะ มันก็ไม่ได้ว่าบวมตุยวันถัดมาก็ยังบวมอยู่ หรือว่ามีความปวดความแสบค่อนข้างสูง มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยนะคะ มันค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติ สกัดจากพืชหมดเลย พืชบางชนิดเนี่ยมีหน้าที่ในการไปทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยแตกตัวนะคะ กระบวนการออกฤทธิ์ของมันก็คือเวลาสารสกัดเข้าไปถูกไหมคะ ก็ไปกระตุ้นให้เซลล์เซลล์ไขมันเนี่ยเกิดการแตกตัว ปริมาณเซลล์ไขมันก็เลยค่อยๆลดจำนวนลง ตามรูปที่โชว์ให้ดูตอนนี้ค่ะ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเซลล์เหลืองๆนี่คือเซลล์ไขมันนะคะ พอมีการแตกตัวแล้วก็สลายตัวออกไปของเซลล์ไขมัน ปริมาณชั้นไขมันของเราก็ลดจำนวนลง ปริมาณเซลล์ไขมันของเราก็ลดจำนวนลงนะคะ ผลลัพธ์ฉีดตรงไหน บริเวณนั้นก็ยุบลงค่ะ ตัวอย่างเช่นภาพ before after นะคะ ที่โชว์ขึ้นมาให้ดูนะคะ จะเห็นว่าเคสบางเคสก็คือเป็นการฉีดลดแก้ม แก้มป่องๆอะค่ะ แก้มก็มีความแบบเรียวเล็กขึ้นนะคะ หรือว่าฉีดเหนียงก็จะเห็นว่ากรอบขากรรไกรที่ดูไม่ชัด ดูมีเหนียงหย่อนคล้อยลงมาค่ะ ปริมาณกรอบหน้าก็คมขึ้นนะคะ เหนียงก็หดหายไป หรือแม้แต่กระทั่งการทำที่ตัวนะคะ body บริเวณพุง ในรูปที่หมอโชว์ให้ดู before after หน้าท้องอะค่ะ ก็เห็นว่าฉีดไปเนี่ยปริมาณชั้นไขมันที่ลดลงก็จะทำให้สัดส่วนเนี่ยดูเข้าที่เข้าทางได้รูปขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะเคสของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอเตรียมเคสนิดนึงนะคะ เช็ดยาชาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเช็ดยาชาเสร็จเนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับเคสของเราในวันนี้กันค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะ น่าจะมีหลายๆคนที่กังวลรูปหน้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นประเด็นหลักอะที่วันๆหมอเจอ เจอทุกวันนะคะ มาปรึกษาด้วยทำยังไงให้หน้าเรียวขึ้นนะคะ การฉีด Meso fat ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในวัยนักศึกษา หรือในวัยสักแบบ ยี่สิบ ถึง ไม่เกิน สามสิบ นะคะ ยี่สิบ ต้นๆ อย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างนิยมกันมากเลย ในการฉีด Meso fat สลายไขมัน เพราะวัยเด็กๆอะค่ะ ปัญหาหย่อนคล้อยมันไม่ได้มีเยอะนะคะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของไขมันสะสมตามแก้มตามเหนียงมากกว่า อืม ฉีดแล้วครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ก็ว้าวเลย ฉีดครั้งเดียวเนี่ยปริมาณเซลล์ไขมันก็ถูกทำลาย แล้วก็เซลล์ไขมันก็ลดลงไปเลยในทันทีที่ฉีดแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเคยสงสัยว่า เอ๊ะ แต่หนูก็เห็นเพื่อนหนู หรือหนูก็เห็นแบบบางที่เขาแนะนำว่าก็ต้องมาฉีดซ้ำนะคะ คุณหมอมันจำเป็นต้องซ้ำไหมคะ ถ้าไม่ฉีดซ้ำมันจะ ถ้าไม่ฉีดซ้ำเนี่ยมันจะไม่ work หรือเปล่า คือฉีดซ้ำก็คือลดลงไปอีกยุบลงไปอีกอะค่ะนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลย หมอมีเคสเยอะมากพอสมควรเลยค่ะที่ฉีดแค่ครั้งเดียว happy แล้วนะคะอ่ะมาเจอเคสของเราดีกว่าค่ะ นี่นะคะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจูเลียค่ะ
น้องจูเลียนะคะ น้องจูเลีย อ่า วันที่เจอหมออ่ะหมอจำได้ว่าเรามาคุยกัน consult กันแล้วหนูบอกว่าหนูกังวลเรื่องของอ่าแก้มถูกไหมคะแต่ตัวจริงหนูหน้าเล็กมากเลยนะ <laughs> ทำไมถึงยังกังวลแก้มอยู่
ขอบคุณค่ะ ไม่คือหนูกังวลตรงที่ว่าเวลาออกกล้องอะค่ะไม่ว่าจะเป็นทำงานเรื่องด้านนางแบบถ่ายภาพรีวิวอะค่ะหน้าก็จะออกอมปูมนิดนึงไม่ค่อยเรียวเหมือนตัวจริงใช่ค่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะคือรูปหน้าเนี่ย เป๊ะอยู่แล้วแบบมันต้องแบบเป๊ะขึ้นไปอีกถูกไหมเวลาเราออกกล้องเนาะโดย่เฉพาะกล้องเพื่อนเนาะ
ใช ใช่ค่ะกล้องเพื่อนนี่คือสำคัญที่สุดค่ะ
อืม รูปเราที่อยู่ในกล้องเพื่อนอืมค่ะก็นั่นแหละค่ะการฉีด
ใช่
Meso fat ก็อย่างที่บอกเท่าที่หมอเช็คดูนะคะวันนั้นที่ลองแบบจับแก้มจับเหนียงเราดูเนี่ยก็ยังมีไขมันเหมือนกันระดับหนึ่งการฉีด Meso fat ก็จะช่วยให้ปริมาณแก้มเนี่ยยุบลงไปอีกเหนียงยุบลงไปอีกกรอบหน้าเราก็จะชัดขึ้นเวลาออกกล้องอะค่ะมันก็จะได้รูปที่ง่ายขึ้นอืมค่ะ
เลิศค่ะคุณหมอ <laughs>
เลิศเลย <laughs> เคยฉีดหรือยังคะ
เคยค่ะประมาณสองสามครั้งค่ะ
สองสามครั้งแล้วค่ะก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าฉีดแต่ละครั้งมันจะทยอยยุบลงไปยุบลงไปยุบลงไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดกันเลยดีกว่าเนาะตื่นเต้นไหม <laughs> นิดนึงวันนี้เราฉีดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะคือกะว่าแบบครั้งเนี้ยเราก็ยุบยุบไปแบบอีกยี่สิบปีก็ยังยุบอยู่อะ
พร้อมค่ะนิดนึงค่ะ สวยเลย
<laughs> สวยเลยสวยแน่นอนออกกล้องคือแบบ เป๊ะเวอร์ที่สุดในกลุ่มของเพื่อนละ
<laughs> เลิศค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราแปะยาชากันนะคะก็เลยจะเห็นว่าไม่ได้มีแบบน้ำคงน้ำแข็งมาประคบกันเนาะ ตัวยาของหมอจะไม่ได้แสบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบพวกสารสกัดจากพืชอืม
ใช่เพราะว่าไม่รู้สึกว่าแสบเลย
อืมค่ะ เช็ดแอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดนิดนึง ค่ะก็จะมีทั้งหมด อันนี้เป็น Meso fat ที่เราจะฉีด ในวันนี้นะคะ โอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวหนูลองยิ้มเยอะๆให้หมอดูเลยค่ะโอเค คลายนะคะ เวลายิ้มนะคะมันก็จะมี ปริมาณไขมันที่แบบป่องๆออกมาคือเราต้องเล็งรูปหน้าก่อนนะคะว่า หมอควรจะวางตัวยาเนี่ยไว้ระดับประมาณจุดไหนของใบหน้า จะประมาณนี้เจ็บไหมคะ
นิดนึงค่ะทนได้ค่ะ
นิดๆเนาะเหมือนมดกัดเนาะ
ใช่
ต่อนะคะ
ดอกหน้านิ่งมากค่ะ
หน้านิ่งมาก <laughs> นิ่งมาก แต่คือมันก็ไม่เจ็บจริงๆอะค่ะ อืม หมอก็เคยฉีดเหมือนกันฉีดตัวเองส่องกระจกแล้วก็ฉีดตัวเอง ก็ไม่เจ็บ
อยากทำบ้างค่ะแบบนั้น
อยากทำบ้าง
จัดแต่งเองเลย
จัดแต่งเองว่างๆก็แบบคว้าเข็มคว้ายามา แล้วก็ฉีดหน้าตัวเอง นิดนึงนะคะ ไหนยิ้มหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ก็รูปแบบการฉีด Meso fat นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งวันนี้เราฉีดเยอะพอสมควรนะคะ หมอเลยอาจจะเอ่อขออนุญาตแบบจบ LIVE แล้วเราก็จะได้ลุยกันต่อแก้มที่เหลือเหนียงที่เหลือให้ครบโดสนะคะ โดยรวมนะคะ การฉีด Meso fat เท่าที่เราถ่ายทำบรรยากาศให้ดูก็จะประมาณนี้ค่ะ หมอก็จะให้ยิ้มให้ดูก่อน เพื่อดูว่าจุดไหนที่มันแบบมีความป่องออกมา ตรงไหนคือไขมันส่วนเกิน ตรงไหนคือไขมันที่ที่เราควรจะต้องเก็บไว้ ไม่ใช่ว่าเอาไขมันออกให้หมดเลยแบบนี้รูปหน้ามันก็ไม่สวยนะคะเนาะอย่างบางคนเนี่ยจะเห็นว่าบางทีเนี่ยฉีดไปฉีดมาอะแก้มตอบ แก้มตอบก็คือใต้โหนกตรงนี้ค่ะ มีความตอบลง ซึ่งมันเป็นจุดที่ไม่ควรตอบอะค่ะ มีหลายเคสมากที่แบบต้องมาฉีดฟิลเลอร์เติมแก้มตอบให้มันเต็มขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยจุดที่ควรเอาออกคือเอาออก จุดที่ควรเก็บไว้คือเก็บไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเลยต้องแบบเล็งก่อนเนาะ ส่วนเหนียงเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแบบ ก้มหน้าแล้วก็ฉีดเหนียงกันต่อนะคะ เดี๋ยวโชว์ฉีดเหนียงนิดนึงดีกว่าค่ะนะคะ
ถามคุณหมอด้วยค่ะว่าตัว Meso fat ค่ะเวลาฉีดเนี่ยเอ่อน้องๆต้องคอนเขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาหรือว่าตรวจดูยังไงคะที่แบบตรงไหนที่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก้มหน้าหน่อยค่ะโอเค นิดนึงนะคะ หมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าแบบว่าต้องต้องมีตรงไหนที่เขาเรียกว่า เป็นข้อควรระวังไหมในการฉีด Meso fat อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลข้างเคียงหรือว่ามีตรงจุดไหนไหมนอกเหนือจากการที่ฉีดในรูปหน้าที่จะต้องปรับตรงจุดแล้วอะ
อืม โอเคค่ะ มัน มันค่อนข้างปลอดภัยสูงมากเลยค่ะ แล้วผลข้างเคียงมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลย มันเหมือนเราออกกำลังกายหรือคุมอาหารแล้วเซลล์ไขมันมันหายไปอะค่ะ เพียงแต่ว่านี้เราแค่ใช้ เอ่อ สารสกัดธรรมชาติที่มาช่วยเร่งในการสลายของเซลล์ไขมันไปเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยผลข้างเคียงคือไม่มีเลย อย่างฉีดเสร็จนะคะ น้องจูเลียก็สามารถแต่งหน้าทาครีม ดื่มแอลกอฮอล์ กินของหมักของดอง กินปลาร้าอะไรเงี้ยค่ะ คือ
อืม
ได้หมดเลย กินได้หมดเลยไม่มีข้อห้ามนะคะ
โอ้ไม่เหมือนฟิลเลอร์โบท็อกซ์เหรอคะ
ใช่ไม่เหมือนพวกแบบฉีดฟิลเลอร์โบท็อกอะไรแบบนั้น
ข้อห้าม
แล้วก็วันถัดมาค่ะ ก็มันก็ไม่บวมไม่อะไรแล้ว หลังฉีดนาทีอาจจะมีตุยๆตัวยานิดนึง เพราะมันคือการฉีดตัวยาเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังอะค่ะ อืม แต่พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องถึงพรุ่งนี้หรอกค่ะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ยุบลงไปหมดแล้วนะคะ
จริงๆหลังฉีดแล้วมันจะรู้สึกยังไงคะแบบเหมือนแบบ
ตอนฉีดเสร็จเนี่ยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างอะคะ ที่เวลาหมอแบบฉีดตัวยาเข้าไปเสร็จแล้ว
อืมก็ปกตินะคะก็
เฉยๆเนี่ยตอนนี้ใช่
ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่
ตอนนี้ก็คือไม่รู้สึกอะไรแล้ว ไม่มีความเจ็บปวด ยังแสบอยู่เลยค่ะ คือไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นแล้ว ตอนตัวยาวิ่งเข้าไปใต้ชั้นผิว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเอ๊ะ
<laughs> ชาไปหมดเลยค่ะ
หมอฉีดอะไรให้ <laughs> เออ ค่ะ ก็คือตัวยาอย่างที่บอก ตัวยาของเราก็ไม่แสบนะคะ บางคนอาจจะเคยฉีด Meso fat เนาะ แล้วแบบตัวยาแสบหรือปวดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ความเลิศก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ผลลัพธ์ก็เห็นชัดเห็นไวค่ะ แต่ละคนผลลัพธ์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่วันถัดมาเลยก็มีนะคะ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะออกฤทธิ์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเริ่มสังเกตเห็นตัวเองที่ระยะเวลาประมาณไหนนะคะ
แล้วมันอยู่ได้นานเท่าไหร่อะคะ
อยู่ถาวรค่ะ ก็คือเหมือนเวลาเราผอมอะค่ะ เซลล์ไขมันหายไป เซลล์ที่หายไปแล้วคือหายไปเลย ผลถาวร เพียงแต่ว่าถ้าเราอ้วนขึ้น เวลาเรากินอาหาร กินพิซซ่า กินอะไรต่างๆ เวลาเราอ้วนขึ้นนะคะ ไขมันก็จะเริ่มสะสมใหม่ มันก็มักจะไปสะสมในจุดเดิมๆที่มีไขมัน เหมือนอย่างเวลาที่เราแบบชอบอ้วนออกแขนนะคะ เวลาเราผอมลง แล้วเวลาเราอ้วนขึ้นใหม่ มันก็มักจะแบบรู้สึกว่าออกแขน เหมือนกันว่าเราเคยมีไขมันตรงไหนบ้าง มันก็มักจะไปสะสมตามจุดพวกนั้น ก็สามารถฉีดซ้ำได้ อืม
เหมือนไขเหมือนเซลล์ไขมันตรงนั้นมันฝ่อแล้วมันตายไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันสลาย สลายหายไปเลย ก็หายไปถาวรค่ะ ขับออกทางระบบอุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วตรงที่คุณหมอเห็นในรูปที่คุณหมอ insert มามีฉีดตรงแบบเหมือนพุงได้ด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ฉีดหมด หมอมีฉีดหมดเลยค่ะ ฉีดหน้าท้อง ฉีดท้องน้อย ฉีดขา ล่าสุดก็มีคนมาฉีดตรงเนี้ยค่ะ ที่เวลาใส่เกาะอก หรือใส่เสื้อแขนกุดแล้วเนื้อมันปิ้นออกมาตรงข้างๆรักแร้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีฉีดตามอย่างนี้ได้หมดเลย อืม ขอแค่มีไขมันค่ะ อืม เราก็แบบฉีด ฉีดสลายได้หมดทุกส่วนค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะก่อนปิด LIVE แจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ Meso fat ที่เราเนี่ยดีขนาดเนี้ย แล้วก็ราคาคือเป็นราคาแบบสบายกระเป๋านะคะ นักศึกษาก็เลยมาฉีดกันบ่อยเนาะ โดสละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็แล้วแต่ปริมาณไขมันที่ต้องการลด เราก็จะประเมินดูว่าเราจะใช้กี่โดสดี อย่างปกติเฉพาะเหนียงอะค่ะ เราก็ใช้ประมาณสัก สอง โดสถึง สาม โดสประมาณนี้นะคะ แก้มสองข้างก็ใช้ประมาณสัก สาม โดสรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็จะเป็นราคาประมาณนี้ แล้วก็มีโปรโมชั่นประจำเดือนเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ ก็มีโปรทุกเดือน มีโปรก็ถูกลงไปกว่านี้อีก แต่ก็เลยบอกไม่ได้ เพราะว่าโปรมันเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะ แต่แค่ว่าราคาปกติของเราเนี่ยก็จะโดสละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ใครสอบถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ทัก inbox ไลน์ Facebook อะไรมาได้หมดเลย เราจะมีช่องทางค่อนข้างหลากหลายนะคะ โอเคค่ะ สองสาขานะคะ สาขา ใกล้กับมหาวิทยาลัย เอ แบค บางนานะคะ อยู่ในโครงการ Viewpoint Complex แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงเหม่งจ๋ายค่ะ ใกล้ๆกับซอยสถานทูตลาว มีที่จอดรถสะดวกค่ะ จอดรถปุ๊บก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้หมอกับน้องจูเลียลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาฉีดกันต่อให้เสร็จดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ
นะคะฝากเขามา
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะใช่
ไม่เจ็บเนาะ Meso fat ที่เราเคยฉีดปวดไหม
เออแอบนิดนึงแอบปวดนิดนึงอันนี้คือไม่รู้สึก
แอบปวดนิดนึง